นี้ก็จะมีฟังก์ชันนะครับ การ export ฟังก์ชันนะครับ เรื่องของรูปภาพนะครับ พวกนี้ นะครับ สามารถ export นะครับ ไปเป็นภาพต่างๆนะครับ มันจะเป็นตัว format นะครับของไฟล์ SVG นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ออกเป็นในรูปแบบของตัว view นะครับ ที่เป็นภาพต่างๆ ใน view ต่างๆนะครับ จะเลือกได้ทั้งเป็น view ที่ เป็น view shade นะครับ หรือว่า wireframe เองก็ดีนะครับ เอาไปประกอบเกี่ยวกับ งาน Presentation นะครับ หรือว่าการทำไฟล์ที่เป็น ในกลุ่มของไฟล์ที่เป็นอะไรนะ PowerPoint นะครับเองก็ได้นะครับ เช่นนะครับ เช่น part ตัวนี้นะครับ เราจะเอาไป ออกเป็นไฟล์ SVG นะครับ มันก็จะอยู่ในกลุ่มของตัว export นะครับ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟล์ SVG ไฟล์นะครับ พอเราเลือก export เนี่ยนะครับ อันนี้ก็มันก็จะมีให้ระบุนะครับ ที่อยู่นะครับ สมมุติว่าเราเลือกเป็น ตัวนี้นะครับ นี้สามารถเลือกนะครับเป็น view นะครับ view ก็มีเป็น current view นะครับ ตัว auxiliary view top view solid is เอ่อ isometric นะครับ left front right back bottom นะครับ dimetric นะครับ อันนี้เป็น view ต่างๆนะครับ แล้วก็ display mode เนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น shade แล้วก็ wireframe นะครับ อันนี้ก็ เรียก wireframe นะครับ สี ของเส้น wireframe เนี่ยนะครับ ก็เป็น สีดำมันก็จะน่าจะเป็นค่า default นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราเลือกเป็น ตัว shade เนี่ยสามารถปรับนะครับ ตัว transparency หรือว่าค่าความโปร่งแสงได้ เช่นเรานำออกนี้ จะได้เป็นรูปแบบไฟล์แบบนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็นำออกเป็นภาพ isometric นะครับ แล้วก็เป็น wireframe นะครับ